ท่านผู้อำนวยการมีเกียรตินะคะท่านเป็น ผู้บริหารที่มีการครองตนครองคนครองงานใน3อย่างนี้ท่านปฏิบัติมาได้เป็นแบบอย่างที่ดีมากนะคะในเรื่องของการครองตนท่านก็เป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์นะคะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีความอดทนอดกลั้นสูงมากค่ะท่านผู้อำนวยการมีเกียรตินะคะในเรื่องของการครองคน มีภาวะผู้นำสูงค่ะท่านสามารถที่จะโน้มน้าวครูบุคลากรทุกคนเนี่ยให้ร่วมมือในการทำงานทุกกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดีท่านจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะชี้นำชี้แนะให้กำลังใจเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนนะคะทุกคนก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะในเรื่องของการครองงานนะคะท่านเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและก็ด้านเครือข่าย นะคะโรงเรียนอุบลปัญญานุกูลนั้นได้พัฒนามาอย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคนะคะส่งเสริมให้นักเรียนมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าการที่เด็กพิเศษเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญก็คือการที่เขาเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่ดีเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะลูกๆเรานั้นมีหนึ่งคนน่าจะมีปัญหามีภาวะซับซ้อนมากมายนะซึ่งท่านผู้อำนวยการให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างดีในโอกาสที่ท่านจะเดินทางไปรับราชการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลนะคะดิฉันก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุ้มครองท่านผอ.และก็ครอบครัวค่ะให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะมีชีวิตหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปแล้วก็ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ชอบมากๆนะในตัวของท่านผอ.มีเกียรติก็คือสำหรับผมเองเนี่ย ผมว่าความเป็นกันเอง ซึ่งผม ก็ชอบตัวนี้แหละแล้วก็พยายามที่จะทำกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนความเป็นกันเองเนี่ย มันเยี่ยมจริงๆสำหรับผู้บริหารนะคือถ้าผม จับแกถ่ายเอกสารได้ผมทำไปเลยนะ เป็นคนพูดแบบไหนก็คือแบบนั้นถือว่าจริงใจ คบง่ายครับ เป็นกันเองมากที่สุดเลยครับอย่างแรกเลยก็คือความรู้ความสามารถ ผมอยากเก่งเหมือนท่านเอาพูดกันตรงๆเลยก็ได้หนึ่งละวิชาความรู้ที่เป็นวิชาเอกสอง ทักษะด้านภาษาการสื่อสารความสัมพันธ์อย่างเช่นภาษาอังกฤษ แล้วก็ทักษะด้านเทคโนโลยี ท่านผอ.มีเกียรติผมว่าครบถ้วน แทบจะไม่มีที่ติแทบจะไม่มีข้อบกพร่องเลยอันนี้ ผมจะยึดหลักแล้วก็คิดว่าต่อไป ผมก็ต้องพัฒนา ในเรื่องเหล่านี้ให้ได้ครบถ้วนเหมือนแก ถือว่ายากมากแต่แกเป็นคนที่ไม่ค่อยโอ้อวดตัวเองนะ ว่าผมเก่งเรื่องนี้ผมเก่งเรื่องนี้ผมถนัดเรื่องนี้แต่เราสัมผัสและรับรู้ได้เราร่วมงานเราจะรู้เลยว่า ท่านเป็นยังไง เยี่ยมมากครับ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่แทบจะครบถ้วนเลยไม่มีที่ติ ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านทำให้กับบุคลากรแทบทุกคนนะไม่เฉพาะผู้บริหารด้วยกันหรือว่าเป็นครูเป็นพนักงานหรือว่าเป็นลูกจ้างคือท่านให้เกียรติให้กำลังใจในการทำงาน คือสำหรับท่านแล้วท่านไม่ได้เอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ในการทำงานว่าถ้าท่านสั่งแบบนี้แล้วมันต้องได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทันใจท่านแต่ ทุกครั้งที่ท่านมอบหมายงานให้ทำมอบหมายภาระหน้าที่ให้ทำมันเป็นการพัฒนางานในตัวเองแล้วท่านจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ ดึงศักยภาพในตัวเราออกมาให้ได้มากที่สุด เป็นผู้บริหารในยุคใหม่ที่แบบ ไม่ได้เอางานอย่างเดียวแต่เป็นการช่วยเหลือ ช่วยเสริมสร้างกันและกันช่วยพัฒนาองค์กรแบบ มองไปข้างหน้าด้วยนะครับว่า ต่อไปเราจะพัฒนาคนให้เก่งขึ้นไม่ได้เอาแต่ผลงานตัวเอง หรือว่าเราจะต้องได้งานเฉพาะหน้าของตัวเองแต่ว่าต่อไปคือเขาจะเสริมสร้างบุคลากรให้เข้มแข็งขึ้นพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นและช่วยเหลือตัวเองให้ได้ นึกเสียดายมากครับเพราะว่าผมก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านแค่1 ปีแต่ว่า ทุกครั้งที่ได้สัมผัสและก็ได้ร่วมงานได้ก็มีความสุขมากครับกับการทำงานที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆครับที่เลือกมาอยู่ที่นี่แล้วก็ ต้องขอ อวยพรให้ท่านโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานกับสถานศึกษาแห่งใหม่ที่ท่านได้เลือก ก็ขอให้ ท่านเป็นที่รัก เป็นที่เคารพ ของบุคคลทั่วไปแล้วก็บุคคลในองค์กร เหมือนอย่างที่ท่านเป็นอยู่ที่อุบลปัญญานุกูลส่วนพวกเราพี่น้องชาวอุบลปัญญานุกูลก็จะ จดจำคุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้ให้กับ องค์กรแห่งนี้ตลอดไปขอบคุณครับ
คือท่านผอ.มีเกียรตินี่เป็น หนุ่มไฟแรง การทำงานนี่คือหนุ่มไฟแรง
ความเมตตา กับลูกน้องทุกคนนะคะรักและเมตตากับลูกน้องทุกคนแล้วก็ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะนะคะ
ท่านจะเป็นคนที่ใส่ใจทุกคนมาก
ให้โอกาสเราได้เรียนรู้ด้วยตนเอง
เหมือนกับ ครูนะครับครูคนหนึ่งของผมเลยเป็นครูที่สอนครูนะครับ
เป็นคนที่คอยให้กำลังใจเป็นคนที่คอยชี้แนะชี้นำ
ผลักดันให้นำเทคโนโลยีมาปรับใช้แล้วก็ ท่านสร้างโอกาสแบบให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
เป็นแบบคนทันสมัยเหมือนแบบคือเหมือนวัยรุ่นนะคะ
ท่านเป็นเหมือนกับวิศวกรทางการศึกษาเป็นผู้ปลุกปั้นบุคคลต่างๆแล้วก็ขัดหินที่มันเป็นเพชรให้มันส่องสว่างให้มันเห็นถึงอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งอีกศักยภาพหนึ่งแล้วก็อีกความสำเร็จหนึ่ง
ท่านจะใจกว้างแล้วก็ยอมรับฟัง ความคิดเห็นของทุกคนในโรงเรียนแล้วก็ มีความรัก ลูกน้องในทั้งโรงเรียนเลยนะคะ
เป็นแบบอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า คือเราทำตามแล้วแบบเป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกน้องได้ดีมากค่ะ
ผมรู้สึกเสียใจที่ผอ.จะย้ายครับ เพราะผอ.มีเมตตาใจดีช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ใจดีกับผมและครอบครัว สั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
ก็ต้องขอบคุณอย่างแรกเลยก็คือแบบ โอกาสที่ให้มานะคะที่เขาให้เข้ามาแบบว่าได้เข้ามาแบบทำงานอยู่นะจุดนี้ก็คือแบบมาสอนเด็กมาให้ทำงานศิลปะกับเด็ก
ขอขอบคุณท่านผอ.ที่คอยให้กำลังใจในเรื่องด้านครอบครัวด้านการงานผอ.จะคอยให้กำลังใจ น้องๆมาโดยตลอดค่ะ
ขอบคุณท่านที่ให้โอกาสให้ชีวิตเรื่องงาน คือก็จะตั้งใจทำงานให้สมกับโอกาสที่ท่านมอบให้ ค่ะก็จะดูแลเด็ก ให้เต็มความสามารถของตัวเอง ค่ะ
อยากขอบคุณท่านผอ.ในด้านพิเศษก็คือแกให้โอกาสเรา ช่วยเหลือในด้านงาน อนามัยของโรงเรียน แล้วก็ การศึกษา กับการเรียนรู้ประสบการณ์ที่เราใช้ชีวิตกับเด็กพิการ นะครับ เพราะว่าเรา รู้กับเด็กที่เป็นปกติมาแล้ว 12 ปี แต่มาอยู่ที่เนี้ย 6 ปีที่เราเรียนรู้มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราใช้ชีวิตกับเด็กพิการ เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะก้าวแรกนะคะที่ ย่างมาเป็น พนักงานราชการนะคะ ตั้งแต่ เรียนจบนะคะ ก็ได้มา ทำงานนะคะ โรงเรียนอุบลปัญญานุกูลนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าไม่มีท่านผอ.นะคะ เมตตาแล้วก็ให้โอกาสก็จะไม่มีโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตก้าวเข้าสู่ ชีวิตราชการน้อยๆของดิฉันนะคะ
ขอบคุณที่ดูแล นะคะดูแลทุกอย่างเลย ตั้งแต่ ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ที่อยู่อาศัย รวมไปถึงการดูแลสภาพจิตใจที่สำคัญนะคะตรงนี้ก็ อยากจะขอบคุณเป็นอย่างสูงถ้าจะให้พูดก็คงไม่หมดนะคะเพราะว่า คงจะยากที่จะบรรยาย ให้หมดได้นะคะที่สำคัญก็คือขอบคุณที่ผอ.ดูแล ทุกอย่างมาตลอด นะคะทั้งในเรื่องของการทำงานการดูแลเอาใจใส่ เรื่องชีวิตการเป็นอยู่ทำให้หนูรู้สึกว่าที่นี่ก็คือบ้านหลังที่สอง สตูลอาจจะเป็นบ้านเกิดแต่ที่นี่ก็คือเมืองนอนที่น่าอยู่ที่สุดแล้วค่ะสำหรับหนู
ในการดำเนินชีวิตขอให้ท่านใช้หลักนะครับใจดีใจสบายไว้นะครับท่านจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข
ก็ขอให้ท่านนะคะ ประสบแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ท่านได้ทำค่ะ
หน้าห้อง อยากจะ ขอให้ท่าน ได้ มีความ เจริญก้าวหน้า อยากเห็นท่านได้พัฒนาต่อยอด ในเรื่องของการบริหารอย่างนี้ ต่อไปแล้วก็จะติดตามผลงานของท่านนะครับ
ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการมีเกียรติประสบผลสำเร็จทั้งในเรื่องของที่ท่าน หวังไว้นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของท่าน แล้วก็อยากให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไปยิ่งยิ่งขึ้นไปในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นไปกว่านี้นะคะ ก็ขอให้ครอบครัวของท่านมีความสุขนะคะ
อยากจะอวยพรให้ท่านผอ.มีเกียรติตลอดทั้งครอบครัวของท่านนั่นแหละ ให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สูงขึ้นไปยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ
ก็ขอให้ผอ.มีความสุข กับหน้าที่การงาน ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยได้ปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ครอบครัวของท่านให้มีความสุขตลอดไป
แกย้ายมาอยู่อุบล ก็ได้ ร่วมงาน งานมันไปด้วยกันได้นะ ระหว่างพี่กับแกก็ คืองานมันจอยกันเนาะมันเข้าแกก็ เข้าใจเรื่องช่างด้วยได้ใช้วิชาเต็มที่กับแกนี่ ได้พัฒนา งานที่โรงเรียนในเรื่องของอาคารสถานที่นี่สุดยอดนะ เป็นผู้บริหารที่เปิดโอกาสให้พี่ได้ใช้วิชาความรู้ความสามารถประสบการณ์ เราก็มาจอยประสบการณ์ไงกับแก คือไม่ใช่ว่า ต้องการเอาชนะซึ่งกันและกันหรอกหมายถึงว่าเอาความรู้ มาร่วมกันมาจอยกันเพื่อพัฒนาให้โรงเรียนเราดีขึ้นแค่นั้นเองพี่เห็นจุดเด่นก็คือตั้งแต่แก เข้ามาเนาะปีแรก54ก็ได้มีการคุยกัน create กัน ในเรื่องการ พัฒนาต่างๆเห็นผล ไม่กี่ปีนะที่มีการพัฒนาเกิดขึ้น ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของอาคารสถานที่การปรับภูมิทัศน์ห้องเรียนอะไรต่างๆ ห้องน้ำห้องส้วมพัฒนาขึ้นเยอะ ผิดหูผิดตาเลยท่านเป็นผู้ที่ มีการพัฒนารอบด้าน ในเรื่องของให้สวัสดิการบุคลากรเราดีนะครับตั้งแต่ที่ ได้ทำงานร่วมกันมานี่10 ปี 11 ปีนี่มีความรู้สึกประทับใจ ได้ช่วยโรงเรียนช่วยออกแบบช่วย ร่วมกันคิดกับท่าน กับทีมงานบริหารทุกคนนั้นแหละครับ คือเราได้หนึ่งเราให้ประโยชน์สำหรับเด็ก ได้ใช้เยอะมาก เด็กมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคือยังไงมันพูดไม่ออกเนาะเราเคยกัน สารทุกข์สุขดิบด้วยกันเนาะ10 กว่าปีมาเนี่ยทุกข์ยากลำบาก เดินทางไปอบรมนั่นอบรมก่อสร้างอบรมผู้ตรวจ หลายอย่างไปกินนอนเป็นเดือนก็มีเลยอยู่กับแกก็ดีใจ นะครับในส่วนหนึ่งดีใจที่ท่าน มีโอกาสได้ไป กลับบ้านไปดูแล พ่อแม่เนาะ ท่านก็ไม่สบายด้วย ได้กลับภูมิลำเนาไปอยู่กับครอบครัวก็ถือว่าท่านอยู่นี่ก็ได้สร้างคุณประโยชน์ได้เยอะ พัฒนาขึ้นเยอะ ไม่อยากจะพูดง่ายๆนะครับก็คง อยากให้ท่าน มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไปนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ถ้าในฐานะที่ผมเป็นพี่ถ้า ได้ผ่านไปก็ต้อนรับพี่หน่อยนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ จบ
คิดถึง ความ มีสติ นะคะแล้วก็ จิตอาสา นะคะแล้วก็มีเมตตา ช่วยเหลือแบบทุกคนนะคะไม่ใช่แค่นักเรียนแม้กระทั่งผู้ปกครองครอบครัวเด็ก ถ้าเด็กน้ำท่วมไฟไหม้อย่างเงี้ยผอ.ก็จะระดมทุนการช่วยเหลือเข้าไปช่วยถึงบ้านนะคะอยู่ไกลแค่ไหนก็ไปค่ะทำให้ลูกน้องเห็นตัวอย่างของการที่ไม่ใช่แค่เราจะเป็น คุณครูแค่ในโรงเรียนเราก็ยังต้องไปช่วยถึงที่บ้านไปดูแลผอ.จะห่วงเหมือนเป็น ซึ่งสมัยก่อนเขาจะเรียกว่านักสังคมสงเคราะห์อย่างเงี้ย คือ จะห่วงใยไปถึงครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็ที่ว่ามีสติคือผอ.จะ คิดก่อนพูดผอ.เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความจำดีรู้ระเบียบทุกอย่างแต่ผอ.ไม่พูดมาก ไม่โม้นะคะแล้วก็ จะฟังคนอื่นนะคะแล้วก็ที่ว่ามีสติคือ ไม่เคยโมโหไม่เคยเห็นแสดง กิริยาที่ว่ารู้แก่อำนาจโทสะหรือว่า มีอะไรที่ ข่มเหงลูกน้องแบบ ว่าใช้อำนาจบารมีอะไรเงี้ยค่ะไม่เคยเห็นท่าน เพราะว่าอยู่กับคนมากหมู่มากนี้ลูกน้องก็ ทุกคนการอยู่ในสังคมของความเป็นมนุษย์ก็มีหลากหลายแต่ท่านก็สามารถอยู่กับลูกน้องได้ ทุกคนทุกแบบแล้วก็ให้ความเมตตากับทุกคนก็ตั้งแต่ท่านผอ.ย้ายมานี่ก็เป็น10 ปีก็อยู่กับท่านผอ.มาตลอดซึ่งท่านผอ.แม้จะอายุน้อยกว่าตัวดิฉันเองนะคะ ดิฉันขอบอกเลยว่า ได้จากการที่ได้เห็นการปฏิบัติท่านตลอดมาขอพูดเลยว่าให้ความเคารพ นับถือด้วยความจริงใจนะคะเคารพถึงจะเป็นคนอายุน้อยกว่าแต่วิสัยทัศน์ความคิดความอ่านของท่านนี้แบบ คิดกว้างกว่าเรา ซึ่ง ยังเคยดิฉันเคยพูดบ่อยๆว่าไม่น่าคนถึงต่างคนเราก็เป็นครูเป็นลูกน้องแต่เขาถึงได้เป็นผู้บริหารถึงได้เป็นผู้นำอย่างเงี้ยค่ะคือท่านก็จะคิดอีกมุมหนึ่งอะค่ะสำหรับ คำอวยพรนะคะที่คุณครูหน่อยจะมอบให้ผอ.ก็คืออยากให้ผอ.สุขภาพแข็งแรงคือหมายถึงว่าท่านก็จะทำงานหรือแบบล่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะท่านถึงจะมีกำลังดูแลคนอื่นอีกนะคะเพราะถ้าท่านป่วยไปนะคะท่านก็จะ เป็นปัญหาในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังไว้ว่าอยากไปช่วยคนอื่นหรือช่วยพัฒนาเด็กๆหรือช่วยดูแลคุณตาคุณยายแต่ถ้าตัวผอ.ป่วยเองแล้วนี่ ก็จะทำให้งานสิ่งที่ผอ.ตั้งใจนี้จะไม่สำเร็จค่ะก็อยากอวยพรตรงให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็การเดินทาง ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
ความภาคภูมิใจที่ได้ ทำงานร่วมกับท่านผู้อำนวยการมีเกียรตินาสมตึกนะคะท่านก็ได้ให้โอกาสในเรื่องของการทำงานได้มาทำงานณสถานที่แห่งนี้ก็คือโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล นะคะท่านได้เปิดโอกาสที่จะเปิดรับตำแหน่ง เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการครูนะคะท่านก็ได้ให้โอกาสในเรื่อง การทำงาน และท่านก็ยังให้โอกาส
ดิฉันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ของท่านผอ.มากว่า10 ปีค่ะผอ.จะคอย บอกว่าให้คิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตนผอ.จะคอย อยากให้พนักงานอย่าง ดิฉัน ว่าอยากเห็นความก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้มั่นคงผอ.จะคอย มองลูกน้องทุกคน ถึงแม้จะเป็นพนักงานพี่เลี้ยงผอ.จะ คอยมองให้คำแนะนำให้คำปรึกษา จะไม่เคยทิ้งลูกน้องผอ.จะบอกให้ลูกน้อง พยายามศึกษาค้นคว้าอยู่ตลอดอย่านิ่งอยู่กับที่ วันนั้นผอ.บอกว่า โตกับพัฒนาได้อยู่เอ๋ ว่าเป็นพัฒนาบ่ได้ พอก็พูดกับดิฉันอย่างนี้ดิฉันก็จะพยายามพัฒนาดิฉันเป็นคนที่ไม่เก่งแต่ พอผอ.พูดอย่างนี้ดิฉันก็ พยายามที่จะพัฒนาแต่ก็ยังไม่เก่งเท่าเพื่อนๆแต่สิ่งที่ดิฉันได้คือ ดิฉันพยายามจะดูแลเด็ก ให้ดีที่สุดเหมือนผอ.บอกว่า ให้เอาเด็กมาที่ตั้ง จะทำอะไรให้ดูเด็กก่อนผอ.จะพูดอย่างนี้เวลาผอ.ไปที่หอนอน ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามว่า ไปจังไหนเด็กหน่อยเฮ้าดึกดื่นเที่ยงคืนถ้ามีเหตุอะไรผอ.ก็จะไป มาจากราชการถ้ามีเหตุอะไรผอ.ก็จะไปเยี่ยมเด็ก ไปถามข่าวเด็ก ครูหอนอนเป็นยังไงบ้างผอ.ก็จะถามคือผอ.ไม่ได้แบ่งแยกคือผอ.ให้ความสำคัญเท่ากันหมดก็คิดอยู่เสมอว่าผอ.จะย้ายผอ.พูดเสมอว่า พ่อแม่เฮ้ากะเฒ่าแล้ว แกก็อยากไปอยู่กับพ่อกับแม่ผอ.ก็พูดอย่างนี้กับลูกน้อง แต่ก็ดีใจที่ผอ.ได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ เราก็ดีใจกับท่าน ท่านอยู่ที่นี่ท่านก็พัฒนาโรงเรียนเรา ดิฉันจำได้เสมอว่าผอ.บอกว่าเอฟโตต้องคิดถึงส่วนร่วมให้หลาย ขอให้ผอ.ทำหน้าที่เป็นทั้งผอ.ผู้บังคับบัญชา ที่โรงเรียนแห่งใหม่ ให้มีความสุข แล้วก็ เป็น ที่ ลูกที่ปฏิบัติต่อพ่อแม่ ให้เต็มที่ค่ะ ส่วนดิฉันในนะ ดิฉันก็เป็นพนักงานราชการคนหนึ่ง ที่มีความรักและเคารพผอ.
อยู่ทุกครั้ง เวลาเห็นผอ.ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันแต่เราก็ยังเป็น ติดต่อกันได้ทางเฟซทาง อะไรไลน์ได้ตลอดค่ะผอ.พูดเสมอว่า ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เราก็ติดต่อมีปัญหาอะไรก็โทรหาผอ.ได้ผอ.พูดกับดิฉัน ขอบคุณมากค่ะ บอกไปบ่เป็นเด้อมากๆเลย